โอ้
ไม่
แม่นหยังอีก
เจ้าสิไปไสเจ้าล่างไปถ้วย
ข่อยเฮ็ดหมดแล้วเหมย
ซักไปผ่า
เฮ็ดหมดแล้ว
พับผ่าไป
เฮ็ดหมดแล้วทุกอย่างเฮ็ดหมดแล้วครับเฮ็ดสมราคาห้าสิบบาทที่เจ้าจ้างข่อยหมดทุกอย่างบ้านข่อยก็กวาดทุกสิ่งทุกอย่างข่อยเฮ็ดหมดแล้วครับ
แล้วเจ้าสิไปไสนี่
เอา เจ้าให้ข่อยใส่มือละห้าสิบบาทแล้วข่อยสิอยู่เฮ็ดหยังข่อยก็ไปหา การหางานข่อยหาเงินใส่ข้างนอกตัวยังสิพอใส่ข่อยไหม
ห้าสิบบาทมันบ่พอใส่อีกติต่อมื้อนี่เจ้าใส่อิหยังกระดอกกระเดียนี่จะมันยังคือใส่เงินเปียงแท้
เอา เหมย ค่าน้ำมันรถเจ้าก็บ่ได้ให้ข่อยห้าสิบบาทข่อยเติมนี่ครับออกไปบ้าน
แล้วเจ้าสิขี่ไปไสเจ้าจอดไว้นี่มันก็บ่เปียง
เอา มันก็บ่เปียงอยู่แต่มันบ่พอค่าน้ำค่าข้าวข่อยแต่ละมื้อห้าสิบบาทบ่พอดอก ก็เพิ่มให้
เขาก็มีให้กินอยู่เจ้าก็ซื้อแต่กลับก็ได้ตัว
ขอเพิ่มให้แหน่จักหน่อยเจ้าก็สิบ่เพิ่มให้ข่อยได้เด้
เจ้าออกจากบ้านซุมื้อเลยเด้อช่วงนี้เจ้ามีพิรุธเลยเด้อ
โอ้มีพิรุธบ่มีก็ไปหาเงินใส่ข่อยต่างหาก
อย่าเฝ้าไป
เป็นหยังอีก
บอกคือจังเบี้ยวคักแน่จ้ะเนาะ เอา
เอาขึ้นไปซะข่อยบ่เอา
เพิ่มยี่สิบบาท
บ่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 ค่านั่น
อยู่เฮียนน้ำข่อยสี่สิบ
โอ้ยบ่บ่บ่เหมยบ่เอาจักบาทดอก บ่ได้ว่าดูถูกเงินเดียวแต่บ่มันบ่พอข่อยออกไปข้างนอกข่อยได้ตั้งสองสามพัน แล้วเฮ็ดงาน แค่ชั่วโมงเดียว
จะออกไปเฮ็ดงานนี่หยัง
เอาเฮ็ดหยังก็เรื่องของข่อยแล้วข่อยใหญ่แล้วแหม
ข้าสั่นมื้อนี้เฮ็ดงานอยู่กับข่อย
เอาเฮ็ดงานอยู่กับเจ้าก็จ่ายมาตี้ค่าตัวกันบ่จ่ายก็บ่อยู่แล้วข่อยสิอยู่เฮ็ดหยัง
โอ้ยนายเถอะเนาะเป็นเงินเป็นคำเถอะเนาะเอาไป
โอ้ย
ร้อยหนึ่ง
มันสิพอใส่อีหยังร้อยเดียวหนึ่ง ข่อยสิใส่อีหยังนี่ร้อยเดียวข่อยเติมน้ำมันรถขับออกไปบ้านสำราญนี่ก็หมดแล้ว มันสิได้พอแหะลิตรหยังซ้ำนี่ โอ้ย
อยู่นี่ก่อนอย่าเป่าเป่าไปหยังก็ดอกกระเดียแต่เอาไปพันหนึ่ง
โอ้ยข่อยบ่ได้เห็นแก่เงินแก่คำปานนั้นเด้อเหมยมันบ่พอสิใส่ข่อยดอกซ้ำนี่
ไปเฮ็ดงานกับข่อย
บ่บ่บ่ข่อยบ่เอาซ้ำเงินพัน พันหนึ่งก็อยู่แค่สามสิบนาที
สองพัน
บ่
เสี่ยวคือบ่เอา
บ่ข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้ว่าดูถูกเงินเด้ข่อยเว้าตรงๆซ้ำนี่ข่อยหาได้แป๊บเดียว
เป็นหยังออกไปเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกนี่มันได้หลายแต่ติ
คันเจ้าบ่มีค่าแรงเพิ่มให้ข่อยก็สิอยู่เฮ็ดหยังก็มีแต่สิไปนั่นแหล้ว
กลับมาก่อนไว้
เอามาทวงเวลาอีหยัง
เอาไปเอียก สามพัน
สามพันเหมยมันบ่พอดอก
เอาเจ้าสิเอาไปใส่อิหยังก็ดอกกระเดียแต่เงินสามพันนี่เสียวคือบ่เอา
เจ้าแส ฮะสามพันกันอยู่ได้ชั่วโมงหนึ่งแหละครับ
อยู่เบิดมือเด้
ก็ชั่วโมงเดียวครับสามพันครับ
ถ้าอยู่เบิดมือ
เอากระเหมามาที่ละครับห้าพัน
เอาไป
เอามาเหมือนนั่นล่ะมา
บ่ข่อยมีซ้ำนี่
บอบอเอามาเหมือนนี่สิให้บ่ให้บอเอามาเหมือนนี่ละเอามา
ให้ติปอีกพันหนึ่ง อยู่เบิดมือบ่นี่
อยู่เหมือดมือเหมือดคืนเลย
เฮ็ดให้เบิดซุอย่างบ่
เฮ็ดให้เหมือดทุกอย่าง อืม
ได้จักเที่ย
เดี๋ยวก็รู้มา เดี๋ยวก็รู้ ไป
ปีปี
รู้แท้แล้วว่าได้เท่าใดนั่น
ปีปี
อืม ย่ามนี่รอจ่ายค่าตัวกู